เฮ้ย
สวัสดีเจมส์คิมทำอะไรกันวะ
อ้าวอิน
เออ
คือกูดูเฟซอยู่อะมึงว่าโฆษณาสมัยเนี้ยมันเกินจริงไปปะดูอย่างตัวนี้ดิ ยาลดน้ำหนักสูตรออร์แกนิกกินแล้วลดได้ภายในสามวันมึงว่ามันจริงปะ
สามวันเองเหรอวะกูว่าเป็นไปไม่ได้อะ
ใช่ไหม สุราแบรนด์ดี
หมักจากภูเขาไฟฟูจิ ลดการทำลายสุขภาพเหรอวะ
เงินทอนตั้งสามบาทอะ
มึงว่ามันจริงปะวะ
กูไม่รู้ว่ะ แต่น่าลองนะ มึงลองดูดิ
ป้า เอาเหล้าแบบโฆษณาหนึ่งขวด
เอ็งอายุเท่าไหร่วะ
สิบแปดครับป้า
ฮะสิบแปด อายุแค่เนี้ย กินทำไมวะ
โหป้า ก็โฆษณาเขาบอกว่าดีอ่ะ ผมก็อยากลอง
โอ้ย ขายเด็กมันเถอะเด็กมันอยากกินน่ะโฆษณาก็บอกมันดีอ่ะ โอ้ย เอาน่ะ ลองกินดูมันไม่เสียหายหรอก กินแล้วจะช่วยให้การแสดงออก แล้วมันหอมหอมแบบว่าจะสดชื่น มากินกันอีกมากินกันอีกทีเคยบอกกินเหล้ามันไม่ดี กินแล้วเพลิดเพลินสนุกกันอย่างดี อยากให้เรามากินเรามาดูอีกที ถ้าชอบมันก็ดีมันไม่เสียหายหรอก
โอ้ย หนูก็อายุเท่านี้เองลูก หนูจะไปกินทำไม แล้วอีโฆษณานะ จะไปเชื่อเขาทำไม มามา มาฟังป้าเนี่ย เราอย่าไปกินเลยนะ หนูจ๋า ถึงโฆษณาจะดูน่าสนใจ แต่จริงๆ แล้วเขาหลอกให้ซื้อไป เขาไม่บอกหรอกว่ามันเสียสุขภาพ ทำให้การเรียนมันไม่ได้คุณภาพ การรู้เท่าทันสื่อจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก เราต้องแยกแยะให้ออกกันนะ
อะไรเนี่ย เนี่ยดูโฆษณาเยอะจนเก็บไปฝันเลยเหรอเนี่ย
เห็นไหมล่ะ สื่อแบบเนี้ยระวังนะ ยิ่งพวกโฆษณาเขาก็ทำให้คนชอบ อะไรที่มันดูเหลือเชื่อเกินไปอ่ะก็อย่าเพิ่งรีบเชื่อ
ลองหาข้อมูลที่อื่นมาเปรียบเทียบดูก่อน และที่สำคัญนั้นแหล่งที่มาน่าเชื่อถือไหม แล้วคุณล่ะ รู้เท่าทันสื่อหรือยัง